สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Image Head Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมบอมเช่นเคยนะครับ ก็คราวนี้นะฮะได้ของเล่นมารีวิวนะครับ เป็นผู้เฒ่าเต่านะครับ จากเรื่อง Dragon Ball Z นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นงานอิจิบันกุจินะครับ หรือว่างานจับฉลากนั่นเองนะครับ เป็นงานอ่า Master Light นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีลูกเล่นนะฮะที่พิเศษก็คือสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ ว้าว เรามาดูนะครับด้านข้างเห็นไหมจะเป็นหัวแบบว่าหัวโล้นนะครับ กับอีกอีกหัวหนึ่งเนี่ยที่เปลี่ยนให้จะเป็นหัวที่ใส่วิกผม อันนี้ถ้าใครเป็นแฟน Dragon Ball Z เนี่ยก็คิดว่าหลายๆคนก็ต้องผ่านเรื่องนี้มาทุกคนนะครับ เป็นเวอร์ชันที่ปลอมตัวเป็นเป็นแจ็คกี้เชนหรือแจ็คกี้ชานนะครับ เข้าไปใน งานแข่งเจ้าประลองยุทธภพนะครับ ซึ่งประมาณว่าจะให้โงกุลได้รู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะ เพราะตอนนั้นพวกโงกุลกับคุริยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ แล้วไปไปไปแข่งเพื่อ ที่จะ ทดลองวิชาจากสำนักเซียนเต่านะครับท่านผู้เฒ่าเต่าก็เลยไปปลอมตัวไปเพื่อไปแข่งเพื่อให้รู้ว่าตัวเองไม่ได้เก่งที่สุดนะอะไรอย่างนี้ยังมีผู้เฒ่าเต่าที่เก่งที่สุดนะครับ แต่ตรงกล่องนี้เขียนว่าเป็นเวอร์ชัน วี เอส กับพิคาโลนะครับ ก็คือตอนที่เป็นหัวโล้นเนี่ย ที่เป็นหัวโล้นอันนี้ก็คือ ที่เขาใช้ คาถาสะกดมารที่จับราชาปีศาจพิคาโลเข้าไปในหม้อหุงข้าวนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันอันนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับรอบๆกล่องก็ประมาณนี้นะครับกล่องตัวกล่องเป็นสีเหลืองตัวนี้ที่ได้มาเป็นแมวเขียวนะครับไม่เป็นล็อตไต้หวันนะครับ ราคาตอนที่ผมได้มาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะฮะแต่ตัวใหญ่นะครับ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรเลยทีเดียว ตัวนี้จะมีเอ่อ wave wave นี้จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีอ่าโงกุลนะครับเบจิต้าผู้เฒ่าเต่าแล้วก็อีกตัวนึงเป็นคุริลินนะครับ ซึ่งผมได้มาแค่ สอง ตัวนะเพราะผมพยายามจะเก็บตัวที่ผมไม่มีนั่นเอง ก็เลย ซื้อแค่คุริลินกับผู้เฒ่าเต่ามานะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นคุริลินแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยครับ ครับ ก็ unbox ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตัว body เนี่ยมาเต็มๆให้เลยนะครับ เป็น เป็นแบบว่า อ่า ปั้นตัวเดียวมาเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แยก ส่วนมากงานแบนเพสโตเนี่ยจะแยกระหว่างท่อนบนกับท่อนล่างเนาะ ดึงออกจากกันได้นะครับ แต่อันนี้นะครับเหมือนผู้เฒ่าผู้เฒ่าเต่าก็เป็นคนที่ตัวเล็กแล้วในเรื่อง ก็อาจจะทำออกมาได้แบบตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็ body จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีฐานน้ำแข็งมาให้ จะยืนไม่ได้นะครับ เห็นไหม จะทรงตัวไม่ได้ ก็ต้องเอาล็อกฐานน้ำแข็งนะฮะ อย่างนี้นะครับ นี่เพื่อให้อยู่ เพื่อให้อยู่ทรงนะครับ แล้วตรงนี้พิเศษตรงนี้ครับ ของงานตัวนี้ มีหัวมาทั้งหมดสามหัวนั่นเองครับ ตอนแรกผมนึกว่ามีแค่สองหัวนี้ นะครับ แต่ว่ามีหัวที่ใส่แว่นกันแดดมาด้วยนะครับ นะฮะเจ๋งมากๆเลย อ่ะ งั้นเรามาเริ่มที่หัวแรกก่อน ดูรายละเอียดหัว ก็เป็นหัวของแจ็คกี้เชนหรือว่าแจ็คกี้ชุนนะครับ ที่อ่าปลอมตัวมาใน ศึกประลองเจ้ายุทธภพนั่นเองนะครับ นี่ฮะดูรายละเอียดค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีเลยนะฮะ สวยมากๆนะครับ ทรงผมทรงอะไรแบบนี้นะครับ นี่จริงๆใส่วิกมานี่ <laughs> ใครๆก็รู้ว่าเป็นผู้เฒ่าเต่าใช่ไหมแต่ตอนเด็กๆเราอ่านเราไม่รู้นะเอาจริงๆนะครับ อ่ะเราก็จะมาเริ่มรีวิวกันที่ตัว body ของท่านผู้เฒ่าเต่ากันเลยนะครับ เรามาเริ่มจากมือแล้วกัน ผมเห็นมือก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ในรายละเอียดนะ ขอโทษทีเล็บยาวเล่นกีตาร์ลืมตัดตลอดนะฮะ นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีการไล่เงาเท่าไหร่นะครับสำหรับ ตัวผิวนะครับ แต่ดูดีๆสังเกตดีๆเล็บทำออกมาเหมือนมากเลยนะทำนิ้วอะไรเงี้ย แต่คือ ดูแล้วมันก็เหมือนคนละสีกันแหละ เล็บตัวเล็บกับตัวนิ้วอะนะครับ แต่ยังไม่ค่อยมีการไล่เงาเท่าไหร่นะฮะดูมือซ้ายกันบ้าง เห็นไหมครับ texture ทำได้ดีละ ขาดแค่การไล่ไล่เงานิดหน่อยนิดหน่อยเองครับ ถ้าเทียบกับพวกไองานงานเก่าพวกไองานตัวโบลี่อะไรที่ผมเคยมีอ่ะมันจะไล่เงาได้ดีกว่านี้ เนี่ยอย่างงานโบลี่เห็นไหม ลักษณะของกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเขาจะมีการไล่แสงเงานะครับทำให้มันดูคมชัดมากขึ้น อันนี้มันไม่ใช่งาน ไม่ใช่งานจับฉลากด้วยนะ งานอะไรผมลืมไปละขอโทษทีด้วยนะครับนี่นี่งานอ่า บี ดับเบิลยู เอฟ ซี นะครับ มีการไล่เงาราคาก็ถูกกว่าด้วย มาถึงกันที่ชุดของอ่าเรื่องของชุดกันบ้างนะครับ เรื่องของชุดก็ มันเหมือนเป็นดินน้ำมันไปแล้ว <laughs> เห็นไหมดูการปั้นหรือว่ามันเหมือนมันเหมือนดินน้ำมันอะนะครับลายยับหรือว่า texture ของ ของตัวเสื้อผ้านะครับ มันดูแปลกๆดูเหมือนเป็นดินน้ำมันดูเหมือนเป็นข้าวต้มมัดยังไงไม่รู้เนี่ย ก็ถือว่าถ้ามันเป็นงานจับฉลากมันก็น่าจะดีกว่านี้หน่อยใช่ไหมเพราะงานจับฉลากก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงกว่า แต่จริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่างานจับฉลากมันที่ราคาสูงเพราะว่า คือเราไม่สามารถระบุตัวตนได้ ถ้าเกิดมันเป็นแบบไปจับที่แผงที่ร้านจริงๆนะเราไม่สามารถไปเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวนี้ตัวนี้นะฮะคนที่เขาเอามาพีขายก็คือ ก็จะเอาเป็นราคาที่สูงกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าไอ้ราคาใบพีไอ้ใบใบไปซื้อจับฉลากมันแค่ใบละสองร้อยสามร้อยนะครับ แต่ว่าเราก็ ไม่แน่ว่าจะได้ตัวดีๆ อาจจะได้เป็นแก้วน้ำหรือถาดรองแก้วหรืออะไรพวกนี้นะครับ รองเท้าก็เป็นรองเท้าสไตล์กังฟูนะครับ ไม่มีดอกนะฮะน่าจะลื่นนะครับนี้ไม่ควรใส่นะครับลื่นนะฮะ <laughs> อ่ะโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อผ้าตัว body นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับ ที่หัวอีกสองหัวนะครับ <coughs> เดี๋ยวก่อน คือตัวนี้ดีจริงๆดีแค่ ลูกเล่นที่มีหัวมาเปลี่ยนให้นั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นหัวผู้เฒ่าเต่านะครับ ก็คือเป็นหัวโล้นนั่นเองไม่มีผมนะครับ หัวโล้นก็จะมีรอย ต่อของพลาสติกตรงนี้นะครับ ก็เป็นตอนที่เป็นหน้านะครับ เป็นหน้าที่กำลังใช้คาถาสะกดมารเพื่อจัดการกับราชาปีศาจพิกโกโลนะครับ ที่ดึงเข้าไปในหม้อหุงข้าวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหน้าตอนนี้ แล้วก็แลกมาด้วยกับชีวิตเลยนะครับ นะฮะจริงก็ไม่แตกต่างกันนะเป็นเป็นคล้ายๆคล้ายๆกันนั่นเองแค่ อันนี้ไม่มีทรงผมแล้วก็ไม่ได้อ้าปากนั่นเองครับ อ่าว่าเราเสียบเป็นยังไง อ่าก็เป็นแบบประมาณนี้นะครับ ถ้ามาอยู่กับตัว body นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ ขอยืนเฉียงๆหน่อยนะให้ดูกำลังตั้งท่าต่อสู้อยู่นั่นเองนะครับ นี่แล้วส่วนหัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น เป็นหัวผู้เฒ่าเต่าที่ไม่มีผมนะ อุ้ย แว่นหลุดเลยนะครับ อันนี้จะมีพิเศษตรงที่เพิ่มตัวแว่นตาขึ้นมาให้นะครับ ถามว่าแว่นตาเนี่ยเอาไปใส่กับกับอันอื่นได้ไหมจริงๆผมมันใส่ได้แหละ เนี่ยมันก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าไอตัวที่เป็นหัวแว่นตาเนี่ยนะครับ ดวงตาจะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะจะไม่ได้อ้าปากนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีรูให้ใส่เดือยนะครับ ของขาแว่นหลังหูเห็นไหม สองฝั่งนะครับ เป็นสองฝั่งนั่นเอง แล้วก็เสียบเข้าไปนี่ก็ออกมาก็พอดีนะครับทำออกมาได้พอดีกับตัวดวงตาพอดีนะครับ เดี๋ยวลองลองเปลี่ยนดู อ่าอันนี้ก็จะเป็นหัวสุดท้ายนะครับ ที่เป็นเป็นหัวของผู้เฒ่าเต่าที่ไม่ได้ปลอมตัวนะครับ เป็นผมที่เออไม่มีผมเป็นหัวโล้นนั่นเอง แต่ว่าจะมีลูกเล่นพิเศษก็คือเป็นแว่นตามาให้นั่นเองนะครับ แกชอบใส่เวลาแกแอบเหล่สาวอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวผู้เฒ่าเต่าหรือว่าท่านมูเทนโรชินั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นงานอิจิบันกุจินะครับจับฉลากก็มีลูกเล่นพิเศษก็คือนะครับ มีหัวมาเปลี่ยนให้ทั้งหมดสามหัวนั่นเองก็คือหัวที่ปลอมตัวเป็นแจ็คกี้เชนหรือแจ็คกี้ชุนนะครับ แล้วก็หัวที่ใช้คาถาสะกดมารตอนปราบราชาปีศาจพิกาโลนะครับ แล้วก็อีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวที่ใส่แว่นตานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆของท่านผู้เฒ่าเต่ากันเลยนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับท่านมูเทนโรชินะครับหรือว่าท่านผู้เฒ่าเต่าของเรานั่นเองจากเรื่องดราก้อนบอลแซดนะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันงานจับฉลากนะครับหรือว่าอิจิบันกุจินั่นเองนะครับได้มาในราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับลูกเล่นก็จะมีทั้งหมดสามหัวให้เปลี่ยนนั่นเองนะครับโอเคครับก็ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง Image Head Channel ไว้ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเพจใน Facebook นะครับชื่อว่า Image Head ที เอช นะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเล่นกันได้นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ